วันนี้พาทุกท่านมาชม รถยนต์ SUV ที่ทั้งหรูและแรงที่สุดณขณะนี้ Aston Martin DBX 707 เครื่องยนต์เบนซิน V8 4.0 ลิตร Twin Turbo 707 แรงม้า 900 นิวตันเมตร โดยคุณโทบี้มอร์หรือว่า CEO ของ Aston Martin ได้กล่าวถึงตัว DBX ตัวนี้ไว้ว่าจะเป็นสุดยอด Luxury SUV ที่มีพละกำลังที่สูงที่สุด และมีเอกลักษณ์ของ Aston Martin ใส่ไปในทุกๆจุดของตัวรถ ซึ่งคู่แข่งโดยตรงของตัว DBX 707 ตัวนี้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัว Lamborghini Urus รถยนต์ Super SUV จากค่ายอิตาลี ซึ่งตัวนั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 4.0 ลิตร Bi-Turbo 659 แรงม้า ซึ่งก็มีแรงม้าที่น้อยกว่าตัว 707 อยู่ราวๆ 50 แรงม้า โดยสิ่งที่ทำให้ตัว Aston Martin DBX 707 นะครับสามารถรีดแรงม้าได้ถึง 707 แรงม้านะครับ ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ในตัว Aston Martin DBX ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ V12 ของ Aston Martin เองนะครับ แต่ใช้ขุมพลัง V8 จากตัว AMG ซึ่งเป็น V8 ขนาด 4.0 ลิตร หรือ 3,982 ซีซี Direct Injection พ่วงระบบอัดอากาศ Twin Turbocharge พร้อมกับ Supercharge แบบไฟฟ้านะครับ ทำให้สามารถรีดกำลังแรงม้าถึง 707 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 900 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติลูกใหม่ 9 จังหวะนะครับ ที่เปลี่ยนมาใช้คลัตช์แบบเปียกแทน torque converter พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และยังมาพร้อมกับการติดตั้ง Electronic Limited Slip Rear Differential นะครับ รวมถึงปรับอัตราทดเฟืองท้ายให้มีความจัดมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่อยากสัมผัสแรงบิดถึง 900 นิวตันเมตรของ DBX ตัวนี้นะครับ Aston Martin ยังได้ติดตั้งโหมดการออกตัวแบบ Race Start นะครับ หรือว่า Launch Control ซึ่งจะอยู่ในโหมดการขับขี่แบบ GT Sport และ Sport Plus ซึ่งจะทำให้การขับเคลื่อนการออกตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่ง DBX รุ่นปกตินะครับจะไม่มีโหมด Launch Control นะครับ โดยอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้สามารถทำได้ภายใน 3.3 วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดหรือ Top Speed สามารถทำได้สูงสุดถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความแรงถึง 707 นิวตันเมตรในตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระ Double Wishbone พร้อมกับเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับ Multi-Link ช่วงล่างถุงลมแบบแปรผัน Adaptive Air Suspension นะครับ ส่วนระบบห้ามล้อนะครับก็มาพร้อมกับจานเบรกคู่หน้าแบบคาร์บอนเซรามิกขนาด 420 มิล พร้อมกับคาลิปเปอร์อลูมิเนียมแบบ 6 ลูกสูบ ส่วนจานเบรกคู่หลังนะครับเป็นเบรกเซรามิกเช่นกัน พร้อมขนาด 390 มิลลิเมตร คาลิปเปอร์อลูมิเนียมแบบ 1 ลูกสูบ พร้อมกับผ้าเบรกสมรรถนะสูงนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้ออลลอยขนาดมาตรฐานนะครับ มาให้ขนาด 22 นิ้ว และยังมาพร้อมกับออปชั่นเสริมนะครับ สามารถเพิ่มไปเป็น 23 นิ้วได้ ในส่วนของระบบ Aero Part นะครับ DBX ตัวนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบใหม่นะครับ แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหรา แต่เพิ่มความดุดันเข้าไปในตัวนี้นะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับมีการขยายขนาดกระจังหน้าให้มีความใหญ่มากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มช่องดักลมนะครับ เพื่อไประบายความร้อนในตัวเบรกและตัวห้องเครื่อง ด้านข้างตัวรถนะครับมาพร้อมกับครีบดักลมที่ซุ้มล้อทั้งสองข้างนะครับ ดีไซน์มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้รถดูหนาและดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ พอมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านบนนะครับขนาดใหญ่ พร้อมกับ diffuser ด้านล่างนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ท่อไอเสียออกคู่นะครับข้างละ2ฝั่งขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งปรับจูนเสียงมาเฉพาะตัวนี้เลย ซึ่งทั้งหมดนะครับเป็นการเสริมความดุดันให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็สร้างระบบการทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของภายในนะครับมาพร้อมการออกแบบนะครับ การดีไซน์ที่มาพร้อมกับความหรูหรา การตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับมาพร้อมกับเบาะนั่งทรงสปอร์ต พร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าถึง 16 ทิศทางนะครับ มีเบาะอุ่นมาให้ทั้งเบาะด้านหน้าและเบาะด้านหลัง โดยวัสดุตกแต่งภายในนะครับก็เน้นไปที่วัสดุอะคันทาร่านะครับรวมถึงตัวคาร์บอนไฟเบอร์และก็โลหะสีบรอนซ์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นออปชั่นเสริม ถ้าลูกค้านะครับต้องการตกแต่งเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะครับทั้งภายนอกภายใน โดย Aston Martin DBX นะครับถือว่าเป็น SUV รุ่นแรกของค่ายที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับทั้งรางวัลมากมายจากสื่อรถยนต์ทั่วโลก ยอดขายในปัจจุบันนะครับมีมากกว่า 3,000 คัน โดยในปีนี้นะครับรุ่น 707 ถือว่าจะผลิตในไตรมาสแรกของปีนี้ และจะพร้อมส่งมอบในไตรมาสที่ 2 สำหรับราคาของ DBX ตัวนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 189,000 ปอนด์หรือราวๆ 8.5 ล้านบาท นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของรถยนต์รุ่นนี้ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ